เฮ้ย มาเนี่ย หัวพี่ นะ น้องหายป่วยแล้วนะคะ ล่าสุด กินเฟียงย่อมๆแล้ว อยู่ในคอก ตัวนั้นก็นอนอยู่พุ่น เฮ้ย คุณแม่เป็นอะไรคะ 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 ดูนาง ออกมาเล่นอยู่พี่ มา มันบ่ยอมมา แม่มันกินเฟียงอีกแล้ว หิวน้ำหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย ยัง เป็นหยัง อยู่ไส อยู่ไส อยู่ป่าใดแจงโง่ แม่งัวตัวนี้หิวน้ำมันหิวน้ำนะ คุณนายยำเฟียงอยู่ยมยมอยู่ นี่ตีป้านี่ตี นี่ละต้นอะไรหิวน้ำมันหย่ำกินแต่เฟี้ยงนะตัวน้อยๆนี่ แม่ตัวในๆผุดมาขึ้นนอนจังสั่น
นอนสั่น
นอนกองขี่ออกมันอยู่
มันฉีกของขี่ออกเมื่อคืนเขาวันนี้เองเขาวันนี้เหยียบใส่กินเบิดอร่อย
ตี
ใส่ตัวที่ใส่แดง
โอ้แสดงว่าตัวนั้นมันฉลาดว่ะตี
ตัวนั้นมันแข็งมันว่ามันเห็นมั้ยอย่าเรียกขากู
<laughs> มันทักกระเทียม <laughs> ลิ้นสักๆขนาด
เรียกขาคนอยู่นะ
มันเหี่ยวใส่นะตัวนั้นนะ
เหี่ยวใส่เสียเหลาเขามันเหี่ยวใส่
โอ้ยสูนี่เนาะเปียงเฟียง
ใส่ว่าสุดว่า ของสิอยู่สินอน กินมะนาว
แล้วพอมันเปียกแล้วเนาะ
กินไป
รัดเครื่องคุเลยมันกิน
ก็ได้
โอ้สัมพอมันอ้อมกันตัวผุดมัน หมุนออกวัดติ เฮ้ย คาราวามันคือนอนอ้อมกองขี่ ซุ้มนี่นอนเปียกๆสินอนไหนบางหมูแรงนี่
ตัวสองตัวนี้มันขี่ยืนด้วยกับขี่เอาเดี๋ยวมันมากินเที่ยง
เมียกับลูกเนาะ กิน <laughs> ยืนเหี่ยว <laughs> มันบ่กินแล้วมันจะกินน้ำอย่างละเหรอ มันอิ่มแล้วล่ะแม่มันบ่กินดอก
เอาเพียงไม่มันนี่เลย
ยำช่วยคือบ่กินหญ้ามากินเฟียง แม่ตัวแม่นี่ก็อยากกินหญ้าดินี่
มันกินหลายแล้วท่านเนาะ ล่ะมันเที่ยวอยู่ก็อยู่ก็เรื่อยมัน ออกมาหมดเลยก็มีให้เที่ยว
บอกว่านี่แหละใช้เครื่องตัดเอา เครื่องตัดก็ได้ดิล่ะบ่แม่นตี เอา ซื้อน้ำมันมาไว้หลายอยู่ว่าแม่นตี <laughs> เนี่ยเฟียง ใส่บักแตงโม
จำไม่ใช่หน่อยว่าติ
เป็นหยัง
ต้องเรียนตอนนั้นว่าเอาหนาเจ้าออกไปเอาหัวไปเขาหนาเฟซเจ้า หนาเฟซ
โอ้จะเอารูปงัวขึ้นปกงัวมันตัวงามเนาะ
เอาหัวขึ้นหนาเฟซพะนะว่า เอาหนาเจ้าออกพะนะว่า
มันอิ่มแล้ว ตัวพุ่นน่ะกินบ่ กินบ่
กิน จะเพี้ยนมัน
ยามใดตัวนี้สิเซิงได้นี่
โอ้
ตัวน้อยๆอยู่บ่ติ
2 ปีนี่นะ
เอาจักล่ะถ้าเดี๋ยวมันอยากเซิงแล้ว อุ้ยกินเฟี้ยงดีเป็นตาหน่ายเงือดไหล โอ้ยยำอยู่จ่วยจ่วยอยู่ไถคุณพ่อ คันหมากินเฟี้ยงเป็นคือสิกินน้ำนอนเนี่ยเนาะ
ถอยดำถอย ถอยกัน
โอ้ยาม
กินอันนี้ก็ได้ สิให้สุดโตนั่นละ
โอ้ยปุ่นน่ะคือแต่แซ่บแต่ยำอยู่จ่วยจ่วยอยู่ลาวเอาลาว คือกินปลาเส้นนี่แหละเบิ่งนะ ตัวนี้บ่กินดอกเนาะ เออ ไม่ปิดแต่ตัวกินดีๆ
ของจะไปกินของคนอื่นของตัวอื่น
เบิ่งแหน่กินหญ้ากินเฟี้ยงอยู่ปะนะ อร่อยไหมคะคุณ <laughs> คือกินปลาเส้นนี่แหละเบิ่งนะ ปลาเส้น แซ่บบ่สู มีแขวละยำอยู่กวดกวดเลยเนาะบัดนี้เนาะ อะไรลูก เอา ไม่อยากเข้ากล้อง แซ่บบ่คะหนู ให้ตัวใดอีก ฮะ นี่หยัง โอ้นักสินอน กิยืนกินบ่แล้วบ่แล้วยังนอนกินอีกบ่นี่ มันคือยืนเฮี้ยงกันกินดีแท้ ให้ตัวใดป่ะนี่ตัวนี้ติ มันคือกินเฟี้ยงแท้ มันยังไม่เห็นงัววางเลยล่ะ
แล้วดีใจ เห็นว่าเราบอกว่า บอกผัวเราว่าเอาหน้าเราออกเอาหัวเขาหน้าเฟซเรายังไง
<laughs> อย่าเพิ่งปิดประทันในคำบัดเขาไม่ตั้งปิด
นี่คือเงียบเลย เจ้าหน้าเจ้าออกแล้วก็เอาหน้าหัวเขาเฟซ ใช่เอา
มันนอนติ ขี้ข้านยืนกินแล้วมันย้อนนอนกินเลย อืม
เข้าไป
มันบ่หยาบ
เข้าไปเด้อ
ตีมันดิล่ะตีข้างมันลุกๆมา
ลุกขึ้นเด้อ ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกได้ปะนี่ ลุก
ขี้ข้าน
ลุก
มันออกมาได้เนี่ยเออ
ลุก
ไปลุก
ลุกขึ้นเด้อ
ลุกเออสูกมันไปแล้วมันก็ลุกเอง
ไป
<laughs> โอ้ย กะสิขี้ข้านโพดดอก มันออกอะไรวะนี่สองอัน เฮียนงัว เข้าบ่ได้ดอกมันใหญ่โพด
สองอันอยู่
เอาบัดยามสิเอาออกเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาเนื้อกินออก
ไก่ มันมาเล่นเฟียงอะ
มาเคลียร์กันได้เลย
มาเคลียร์เนาะไก่นี่เนาะกับเป็ด
ว่ากันพอไว้
เฟียงมาแต่ไสนี่ตาตาบ้านติ
มันจะเพื่อนอยู่อ่ะ โอ้เนี่ยส่วนสีกันบัด
ขี่อยู่ไส
ดูดิ ส่วนลงไปปลาก็
ปิดเฮียนงัวแล้วนะคะ
โอ้ยบ่คือดอกฝนนี่
ฟ้าแจ้งอยู่บ่ทันได้คือดอก ฟ้าเหลืองๆคือมื้อนั้นจั่งสิเป็นตาตก เอาดูก็สิสบายแท้ละลูก โอ้กูดักเอา ว่ากูเงิด อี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  ฮะ แม่หนักลูกแม่หนักแม่หนัก โอ๊ย สันดาน